ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมเองช่องน้องผมเล่นเกมนะครับผมวู้ฮู้นี่จะมาเล่น Free Fire อี พี ที่แปดกันนะครับผม แปดแปดบอกคนดูผมลืมแล้วเออแปดแปดได้แปด แต่งตัวอย่างนี้ผมจะไปเที่ยวสงกรานต์กันรู้ ไปกันเลย let's go ไปไปไป โอเคคนดูผมเข้ามานะเออตัวละครผมมันไม่โหลดนะแป๊บนึงคนดู ให้ทายคนนี้ใครคนดูอาโตะ อาโตะจีเอ็มอาโตะเดี๋ยวผมโดนแบน ดูเดี๋ยว คนดูฟังคาถากัน
โอมนันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัต
ปฏิเทเทนา อปติยะ ปฏิเทเทคือ นี่คืออะไรครับ
โทอปฏิคืดคืดคือ
อปฏิคือคือคือ อันนี้บิดอะไรเนี่ย
หิวเป็นตะคริวรองเท้ากินค่ะ
บิดมันนะคนดู โคตรมันอ่ะ นี่นะคนดูห้าเมษาปิดมันศาสตร์ อืมเที่ยวด้วยฮะ ฮะ ผมได้ยินอะไรผิดไหม ไปคนดู สาวน้อยตกน้ำ อันนี้ใครอ่ะผมไม่รู้จัก เดี๋ยวเดี๋ยว พี่จีโน่โอ้ เป็นทางด้านจีเอ็มบ้างคนดู อาโตะ ฮะ ร้าน อะไรนี่ร้านอะไรเนี่ยร้านน้ำเปล่า ร้านป้าย นมแก้วโต เดี๋ยวอ่านผิด มีสี่เดี๋ยวมีมีอาสี่ มีเกี๊ยว เออ ไก่ไก่แล้ว ไก่ทอดโอ้โห เล่นไข่ ไก่ของเครื่อง คนละยำโอเค นี่ทรงเพลงนี่คนดูโคตรตึงอ่ะ โคตรตึงอะทรงเพลงคนดู อันนี้แพ้นั่งได้นะคนดู ผมลืมชื่อรถอีกแล้ว ว่าไงพี่ปิม ขอเปลี่ยนขอขออนุญาตเปลี่ยนเป็นพี่ปิมนะคนดู พี่ปิมมาแล้วจ้า ไปคนดูเดี๋ยว เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง หยุดคลิปไว้ก่อน โอเคมาคนดูได้เวลาเบิ้ลรถละ มาดิมาดิเอาให้คนดูผมค้าง เดี๋ยวไฟแดงคนดูแป๊บนึง ต้องปลอดภัยไว้ก่อนคนดู เนี่ยนะเด็กเอ้ยเด็กนั้นโดนใจอันนี้เลยคนดู เอ้ย มาสาดน้ำไปเอ้าเรียบร้อยนี่แหละคนดูอุบัติเหตุ ขับรถไม่ดีก็มีอย่างนี้แหละคนดู ขอสอบไว้ก่อน อะไรเยอะดู อ้าว เกมถอยไป อ่าผมโดนแบนแน่เลยคนดูผมชน จี เอ็ม เมื่อกี้ ได้ละเหินคนดูผมโชว์เหินนะ เออเจอเออจะโชว์เท่แต่ เอาใหม่คนดูข้างหน้าก็มี แต่ติดไฟแดงอ่ะ นี่คนดูยังตึงอ่ะเอ้ยอย่าเพิ่งไปเพื่อน รอเราก่อน โอ้ยอย่าสาดน้ำครับผมไม่เล่นครับผมไม่เล่นครับเอาตาเยี่ยมไปไหน ใครจะชนะคนดูระหว่างผมกับไอ้นั่น โอ้ยไปนะไฟแดงมันชนะแน่คนดู อ่าเรียบร้อย ผมชนะคนดู แหวนนั่นแหวนแหวนปูหนึ่งร้อยบาท โอเคคนดูคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีฮะฟู